รู้ไหมครับว่านิทานง่ายๆ เรื่องหนึ่งเนี่ยอาจมีความลับสู่ความสุขซ่อนอยู่ เรามาดูกันครับ นี่คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมด ที่เราได้จากเจ้ากระรอกหางฟูครับ เรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับลูกโอกนะครับ แต่เป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญ เมื่อลูกโอกวิเศษให้พรได้แค่ข้อเดียว หางฟูจะขอพรให้ตัวเอง หรือจะขอให้แม่ที่สละลูกโอกเม็ดสุดท้ายให้เขาล่ะครับ และเขาก็เลือกความกตัญญูครับ พอนึกถึงความดีของแม่ นี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนของเรื่องเลย พลังของความกตัญญูในเรื่องนี้ก็คือการเลือกที่จะเห็นความดีของคนอื่น ก่อนตัวเองนั่นเองครับ พลังนี้มันไม่ได้มีอยู่แค่ในนิทานนะครับ เราเอามาปรับใช้ในชีวิตจริงของเราได้เลย แล้วจะเริ่มยังไงดี ลองดู สาม ขั้นตอนง่าย ๆ ที่เราทำได้ทุกวันกันครับ อย่างแรกเลย แค่มองหาสิ่งดีๆ รอบตัวเราครับ ไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ก็ตาม ต่อมา พอเจอแล้วก็แค่เอ่ยคำขอบคุณออกไป แบบตรงๆ และจริงใจ และสุดท้ายก็คือการส่งต่อความใจดีที่เราได้รับให้กับคนอื่นต่อไปครับ และผลลัพธ์ที่เจ้าหางฟูกับแม่ได้รับ มันคืออะไรกันนะคำตอบก็คือ ความสุขที่ยั่งยืนครับ ไม่ใช่ความสุขแบบฉาบฉวยที่มาแล้วก็หายไป เห็นไหมคะว่าพรเพียงข้อเดียวเท่านั้นที่เขาไม่ได้ขอเพื่อตัวเอง กลับสร้างความสุขที่ไม่สิ้นสุดให้ทุกคน ซึ่งมันมีค่ามากกว่าลูกโอกทั้งภูเขาเสียอีก สุดท้ายนี้เลยอยากทิ้งคำถามให้ลองคิดตามกันดูนะครับว่า วันนี้เราขอบคุณใครไปแล้วหรือยังครับ